หันตะกี้นะ เตวดาเดี๋ยวถอยขึ้นไปอยู่ก๋างอากาศละ อันเนี้ยเปิ้นจำลองเป๋นเตวดานะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ยามอยู่ต๋ามปอยนี่ก็เป๋นเตวดา ถ้าอยู่ต๋ามร้านก๊าก็เป๋นหุ่นลองชุดนี่ โอ้ เสียงเหลือนะ ยิ่งได้สดใสผ่องแผ้วขึ้นมา อันเนี้ยนะเน่อ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นจำลองไว้ เหาะโหนโจนทะยานขึ้นสู่จั๊นฟ้า ไปส่งหลวงพ่อชัยพรต้านเจ้า หรือเฮาฮู้จักกั๋นในนามหลวงพ่อพระครูประภัสศรีระสังวรเน่อ ต๋อนนี้จตุรทิศตังสี่ของหนตางขึ้นเขาพระสุเมรุ อันมีต๊าวตังสี่ ตังต๊าวธตรัฐะ วิรูปักขะ วิรุฬโห ท้าวเวสสุวรรณ ได้เปิดประตู๋ตังสี่ทิศแห่งเขาพระสุเมรุ ฮับหลวงป้อละเน่อ อันนี้จื้อเปิ้นว่าน้ำตก จื้อมันได้น้ำตก แต่แต๊เป๋นไฟ เพราะว่าจำลองไว้จะได้ส่งสการ ควันขาวสู่ฟ้า แหล่งลาสวรรค์ เปรียบขาควันนี่ดังเมฆบนขอบฟ้า ผ่อเต๊อะนา หมู่เฮาเจ้าข้า ปราสาทครูบาแต๊ตาก ยังงามสดใส สีไหวพึกพัก งามว่าอั้นนี้ แม่นอยู่ก๋างไฟ หลากอันหลายสี ยังงามดี ทรงผาสาทแก้ว ประดับประดา เลิศแล้วผ่องแผ้ว มีเสียงแหนแห่สูงยอ บัดนี้ผู้ข้าขอสานอบน้อม ส่งต้านเจ้าเมือบน ปิ๊กสู่พนาจั๊นฟ้าไพศาล อันเป๋นแหล่งคนผ่อหาบ่ได้ จะจดจ๋ำยัง อันไปชัยพร ยังหลวงป้อเจ้า จากกั๋นแล้วเน่อ ตั๋วหลวงป้อเจ้า อำลาอย่างถาวรแล้วเน่อ เตวะสิทธิ์โยม ตึงหนุ่มตึงเฒ่า บัดนี้ตุ๊เจ้าลาแล้ว ปิ๊กสู่จั๊นฟ้า ไทยกากาดแก้ว แป๋งใจ๋ผ่องแผ้วลา ขึ้นสู่จั๊นฟ้า ลาแล้วโลกี สิ้นสุดพิธี ส่งสก๋านเจ้า อันนี้ตี้มาจากเสียงบอกไฟจ๊างฮ้อง มาจากกำว่าจ๊างอมงวงเนี่ย ศรัทธาตังหลาย จ๊างไห้ เสียงจ๊างจะอมงวงไห้ เมื่อครั้งพระโกณฑัญญะได้ปรินิพพาน ครั้งนั้นจ๊างก็ได้ฮ้องฮ่ำไห้อย่างเอี้ยง ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้องนะ จ๊างฮ้องฮ่ำไห้ ดังไปเดี๋ยวเมียงอินทร์บนสวรรค์บนโลก ตั้งแต่หั้นได้ยึดเอาก๋านส่งสก๋านตุ๊เจ้า ฮีตมาจ๋นเถิงปัจจุบันกาลเดี๋ยวนี้ ครั้งนั้นเตวดาเนรมิตปราสาทสูง 9 โยชน์ อันนี้กู้มาจาก เปิ้นเอามาฮอมเน่อ จากเมืองเถินนะ มาในนามปี้หนานวิก่อนเน่อ คันห้อยของ ส่งหลวงป้อเจ้าเน่อ ศรัทธาเอ้ย ตุ๊ลุงเฮาปิ๊กสวรรค์จั๊นฟ้าแล้วเน่อ ลาวัดลาวา จากศรัทธาตี้เกยส่งเข้า เตวสิทธิ์โยมเจ้า รักษาตุ๊เจ้าจุ๊ต๋นจุ๊ละองค์เน่อ หลวงพ่อปิ๊กสู่สวรรค์จั๊นฟ้า สัญลักษณ์ไฟ ขึ้นสู่เมฆฟ้า บนปราสาทเวไชยนต์ส่งสก๋าน ติดตี้ยอดนั้นเน่อ ศรัทธาตังหลายเน่อ นกสั่นลา นกเขาลากร ดอนสั่นลาห่าง กบลาขี่ ได้อู้ได้จ๋า นำมาก้อนใก้ จ๋ำต้องจากในเมืองคน ชัยพรตันตู้ ไฟไหม้ปีกตังซ้ายเน่อ มัดไฟแก๋มเปียวเน่อ ไหลหลั่งหักขึ้น โอ้ ต๋ายดีเดี๋ยวก็ฮ้องคืออยู่ก็ได้ ไฟไหม้ดีไหม้งามเน่อ เอาเนาะ เนี่ย หลวงป้อเป๋นคนมีบุญ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ลักษณะของไฟไหม้เนี่ย บ่แหบบ่ฮ้อนเกินไป เพราะมันไหม้ตังบนลง ไปหื้อได้ติดตังลุ่มเน่อ ขวัญเน่อ แซมหลวงป้อก็เป๋นมหาเถระครับ เหยียบปุ๊บไปหนึ่งข้างละ
เลย ระวังสายเจื้อกนะครับเด้อ
ใผตี้อยู่ใก้เสากระโดง หื้อระวังผ่อเด้อ ถ้าว่าไฟไหม้ พอเฮาดึงเจื้อกนะครับ อาจจะเจื้อกดีดเน่อ เพราะฉะนั้นหื้อผ่อนะครับ ผ่อของใผของมันเน่อ
เจื้อกเสาผ่อด้วยนะครับเด้อ
หลวงป้อบ่ตัด
เสาแต่ละต้น แต่ละต้นนะครับ
ไฟสักคนอะ ถ้าเหลือนี่นะ หลวงป้อไป ไฟสักคนอะ ว่าไป
ไล่หดขาด้วย ตัดคอ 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 ซะดีๆ ชโลมไว้ก่อน ชโลมไว้ก่อน